สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูผึ้งอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆจำครูผึ้งกันได้ไหมคะ ครูผึ้งประจำชั้นอยู่อนุบาล 1/2 นะคะ เดี๋ยวไว้เปิดเทอมเรามาพบกันนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เด็กๆ ครูผึ้งก็มีเพลงเกี่ยวกับการนับนิ้วมือมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังและลองทำตามครูผึ้งนะคะ นี่คือนิ้วมือของฉัน มือฉันนั้นมี10 นิ้ว มือซ้ายฉันมี5 นิ้ว มือขวาก็มี5 นิ้ว นับ 1 2 3 4 5 นับต่อมา 6 7 8 9 10นับนิ้วนั้นจงอย่ารีบ นับ1ถึง10จำให้ขึ้นใจ เป็นยังไงคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องมากกว่าและน้อยกว่า เดี๋ยวเด็กๆมาลองดูกันนะคะ ว่า จะยากง่ายแค่ไหนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แบบไหนที่เราเรียกว่ามากกว่าและแบบไหนที่เราเรียกว่าน้อยกว่านะคะ เดี๋ยวครูผึ้งจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันนับไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ รูปต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้มีกี่ต้นคะ1ต้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปบ้านนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับบ้านสิคะ เรามีทั้งหมดกี่หลังคะ 1 2 3 มีทั้งหมด3หลังใช่ไหมคะ ต้นไม้เรามีแค่1ต้น แต่บ้านเรามีเท่าไหร่คะ3หลัง เด็กๆคิดว่าอันไหนที่มากกว่า อันไหนที่น้อยกว่าคะ ต้นไม้ใช่ไหมคะ มี แค่1ต้น แสดงว่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่านั่นเองค่ะ ส่วนบ้านมี3หลังเป็นยังไงคะ มากกว่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ อันนี้รูปอะไรคะ รูปมังคุดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูผึ้งนับสิคะ มังคุดเรามีกี่ลูกคะ 1 2 3 4 เรามีมังคุดทั้งหมด4ลูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย แอปเปิลนั่นเองค่ะเด็กๆมาช่วยครูพึ่งนับสิคะแอปเปิลเรามีเท่าไหร่คะ1 2มีทั้งหมด2ลูกใช่ไหมคะมังคุดมี4ลูกแอปเปิลมี2ลูกเด็กๆคิดว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่าคะ มังคุดมีมากกว่าใช่ไหมคะส่วนแอปเปิลเป็นยังไงคะมีน้อยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆรูปอะไรคะ รูปมะม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆมาช่วยครูพึ่งนับสิคะเรามีมะม่วงทั้งหมดเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ลูกนะคะต่อไปเป็นรูปอะไรคะสตรอเบอรี่นะคะ มีเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆมาช่วยกันนับสิคะ1 2 3 4 5 6 7มะม่วงนะคะเรามี5ลูกนะคะส่วนสตรอเบอรี่เรามีทั้งหมด7ลูกนะคะเด็กๆคิดว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่าคะ มะม่วงนะคะที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะส่วนสตรอเบอรี่เป็นยังไงคะ มีจำนวนมากกว่านะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะคะเด็กๆครูพึ่งก็มีมาฝากอีกเช่นเคยนะคะใบงานหน้านี้นะคะ เด็กๆดูด้านบนเลยนะคะเป็นวิชาศิลปะนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้รูปอะไรคะ รูปปลานั่นเองค่ะ ปลามีกี่ตัวคะ1ตัวใช่ไหมคะ อันนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพตามรอยจุดประและระบายสีภาพให้สวยงามให้เด็กๆนำดินสอนะคะมาค่อยๆลากเส้น ตามรอยจุดประนะคะที่เป็นเส้นสีดำๆนะคะ ลากให้ครบเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะอันนี้คือใบงานแผ่นแรกนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูใบงานแผ่นที่2กันนะคะเด็กๆเรามาดูด้านล่างเลยนะคะที่เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะคำสั่งเขามีอยู่ว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับรูปภาพที่มีจำนวนน้อยกว่า ตรงนี้เรามี3ข้อนะคะให้เด็กๆดูแนวนอนนะคะทีละแถวทีละแถวนะคะอย่างเช่นข้อที่1เป็นรูปช้างนะคะเด็กๆลองนับสิคะมีกี่ตัวคะ1 2มี2ตัวใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปฮิปโปเด็กๆลองนับสิคะมีกี่ตัวคะ1 2 3มีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าระหว่างช้างกับฮิปโปอันไหนมีจำนวนน้อยกว่าคะ ช้างใช่ไหมคะเราก็กากบาทรูปช้างนะคะ อย่างนี้ทำได้ไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงครูพึ่งฝากใบงานด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ วันนี้ครูผึ้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ